งานนี้ดราม่าไม่หยุดกันจริงๆ เขมรวงแตก อดีตนักบาสกัมพูชา โพสต์ตัดพ้อเหตุทีมยัดห่วงบ้านเกิด ใช้นักกีฬาต่างชาติ ลั่น น่าภูมิใจตรงไหน ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจขึ้นในการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 ของซีเกมส์ 2023 รอบแบ่งกลุ่มเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าภาพกัมพูชาทำเรื่องสุดอื้อฉาวซะแล้วโดยที่ทีมชาติกัมพูชาเปิดประเดิม 2 นัดแรกด้วยการเอาชนะไทย 21-18 และชนะสิงคโปร์ 21-13 อย่างไรก็ตาม ความน่าสนใจมันก็อยู่ตรงที่พวกเขาเพิ่งประกาศรายชื่อนักกีฬาของพวกเขาเมื่อเช้าก่อนการแข่งขันไม่นาน ซึ่งความน่าสนใจก็อยู่ตรงที่บรรดานักกีฬาของพวกเขานั้น หน้าตาไม่เหมือนคนกัมพูชาเลยแม้แต่นิดเดียว จนบางคนบอกว่าเหมือนมาจาก NBA ซึ่งมีสื่ออย่าง Asian Hoops ได้ออกมาเปิดเผยที่มาของทุกคนว่านักกีฬาทีมชาติกัมพูชาเหล่านี้เป็นใครมาจากไหนกัน ซึ่งทั้ง 3 คนถูกระบุว่าเป็นนักกีฬาจากสหรัฐอเมริกาที่โอนสัญชาติมารับใช้กัมพูชาในครั้งนี้ ซึ่งหลายๆคนเร่ร่อนอยู่ทั่วลีก อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และยุโรป หรือแม้กระทั่ง NBA G League ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอเมริกันที่มีความสามารถและมีฝีมือในระดับหนึ่งเลยทีเดียวที่มาเล่นในครั้งนี้ นอกจากนี้ในทีม 3x3 ยังมีนักกีฬากัมพูชาอยู่1คนในทีมนี้ด้วย นั่นก็คือเทพโครัต แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ล่าสุด มีผู้ใช้ Facebook ชื่อโบราเม โจชัว โบนวง ซึ่งเป็นอดีตนักบาสเกตบอลของชาวกัมพูชา โพสต์ร่ายยาวตัดพ้อเหตุทีมยัดห่วงบ้านเกิด ใช้ผู้เล่นต่างชาติเกือบทั้งหมด พร้อมกับยิงคำถามเด็ด ภูมิใจไหม เหตุเกิดจากที่ศึกบาสเกตบอลประเภท 3x3 ชาย ในมหกรรมกีฬาซีเกม ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา เจ้าภาพเอาชนะไทยที่มีดีกรีแชมป์เก่าแถมยังเข้าไปคว้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย แต่เมื่อเรามาดูรายชื่อปรากฏว่ามีผู้เล่นโอนสัญชาติมาจากสหรัฐอเมริกาเกือบทั้งทีม ด้วยเหตุนี้ทำให้คนที่เป็นกัมพูชาแท้ๆและเคยผ่านประสบการณ์อยากรับใช้ชาติสักครั้ง แต่ไม่ได้รับโอกาสต้องออกมาวิจารณ์ชาติบ้านเกิดตัวเอง โดยเขาได้กล่าวว่าหลังจากผมลงโพสต์นี้ คุณจะว่าผมเป็นพวกเนรคุณก็ได้ ผมไม่สนใจผมเกิดที่กัมพูชา ลุงและครอบครัวของผมเล่นบาสเกตบอลมาตลอด ผมทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อกีฬาบาสเกตบอล ผมขอเข้าร่วมแข่งซีเกมครั้งที่ 23 แต่ถูกปฏิเสธ ผมอยากเข้าร่วม จะให้ผมเป็นผู้เล่น โค้ช เทรนเนอร์ หรือเด็กยกน้ำก็ได้ ผมยังดีไม่พอ ผมจะไม่แชร์อะไรเกี่ยวกับบาสเกตบอลมากนัก ความจริงคือผมกำลังมองผู้เล่นที่ไม่ใช่คนกัมพูชาแท้ๆ ไม่ได้ทำให้ภูมิใจ มันทำให้ผมท้อใจและผิดหวัง ผมยอมโดนดูถูกแต่ดีกว่า จะให้วงการขัดขวางพัฒนาและลดโอกาสที่ผู้เล่นกัมพูชาแท้ๆ ได้เป็นตัวแทนของชาติ สำหรับพวกเราบางคน มันคือความฝันตลอดชีวิต ทุกคนดีใจที่ชนะแต่เราต้องเสียไปเท่าไหร่ ถ้าประเทศอื่นจะทำแบบนั้นก็ปล่อยไป ทำไมเราต้องทำตาม ซีเกมคือการแข่งขันในอาเซียน คุณอาจไม่เห็นด้วย และโจมตีที่ผมโพสต์แบบนี้ ผมแต่ไม่รู้ว่าสมาคมบาสของกัมพูชาทำอะไรอยู่ ซีเกมเป็นโอกาสสำหรับผู้เล่นกัมพูชาแท้ๆ สิ่งที่ผมและคนอื่นๆต้องการ คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งพิเศษเหล่านี้ การชนะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด ช่างน่าเศร้า ผมรู้ว่าผมจะโดนโจมตี ไม่ว่าสิ่งที่ผมพูดจะเป็นความจริงก็ตาม หลังการโพสต์นี้ออกไป เป็นอย่างที่เขาคาด มีคนกัมพูชาจำนวนมากเข้ามาโจมตี แต่ก็มีบางส่วนออกมาสนับสนุนแนวคิดที่ว่าควรให้โอกาสคนกัมพูชาโดยกำเนิด สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่า ผมเห็นใจคนกัมพูชาคนนี้นะ ถ้ามีคนกัมพูชาแบบเจ้าของโพสต์นี้สักครึ่งหนึ่ง กัมพูชาคงพัฒนาได้มากขึ้นกว่านี้แน่ comment ต์ต่อมาบอกว่า ว่าแล้วว่าไม่นานก็คงจะมีนักกีฬาเขมรจริงๆ ที่ออกมาพูดบ้างแหละ เพราะซีเกมครั้งนี้เขมรซื้อตัวนักกีฬามาเยอะมาก แล้วนักกีฬาเขมรจริงๆ ก็ไม่ได้รับเลือก และมีโอกาสกับเขาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยังดีที่รู้สึกระอายใจ ดีแล้วที่กล้าออกมาพูดอะไรบ้าง ชนะแล้วยังไง ถามจริงๆว่าดีใจหรอที่ชนะ แบบไม่โปร่งใส คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่แหละฮีโร่ตัวจริงของกัมพูชา ต้องพูดในสิ่งที่มันถูก ชัยชนะมันไม่ใช่ทุกอย่างนะ ชนะมันคือดีแต่มันต้องมาอย่างขาวสะอาด ชนะด้วยฝีมือตัวเอง นี่แหละต้นแบบนักกีฬาที่กัมพูชาควรเอาเป็นแบบอย่างบ้าง เป็นคนที่จะนำพาให้ชาติเจริญได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สรุปเอาเงินภาษีประชาชนไปจ้างต่างชาติเพื่อแลกกับเหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พูดได้ดีครับ ความคิดส่วนตัวผมถ้าประเทศผมทำแบบนั้นผมก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกัน ที่ไม่ให้โอกาสคนในประเทศตัวเอง ถึงประเทศผมจะชนะในเกมนั้นผมก็ไม่ภูมิใจหรอกครับ ถ้าเป็นคนในประเทศลงแข่งกีฬาประเภทนั้น ถึงผมจะแพ้ ผมก็ยังรู้สึกดีใจครับ จะได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือให้เก่งยิ่งขึ้นครับ ขอชื่นชมในความคิดของคุณครับ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เขมรเละสร้างชื่อเสียให้ตัวเอง น่าอับอายขายขี้หน้าไปทั่วโลก อินโดนีเซียออกหนังสือถึงกัมพูชา ชาวอินโดนีเซียไม่ยอม ขอโทษก็ไม่หายหยามเกินไปแล้ว ด้วยความสะเพร่าของเจ้าภาพที่ไม่มีความรู้เรื่องธงชาติหรืออย่างไร มีทั้งธงชาติ Vietnam เอากลับหัว เอาธงชาติโปแลนด์ มาแทนธงชาติอินโดนีเซีย เอาธงชาติเมียนมากลับหัวถามจริง ได้ศึกษาธงชาติของชาติในอาเซียนบ้างหรือเปล่า ช่างน่าอับอาย ขายขี้หน้าไปทั่วโลก ไม่ต่างจากตัวตลกจริงๆ ซึ่งงานใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะผิดพลาดกันได้ เพราะคนทั่วโลกต่างจ้องมอง ในการถ่ายทอดสดซีเกมในครั้งนี้ ซึ่งก็ทำเอาเจ้าของประเทศธงนั้นต่างงงกันเป็นแถวว่า นี่มันธงชาติตัวเองจริงหรือประเทศอื่น งานนี้พูดได้ถึงกันไปอีกนาน แค่เริ่มก็ผิดแล้ว อาจจะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ธงชาติ เป็นตัวแทนที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติ แต่ความสะเพร่า ความไม่รอบคอบ และไม่ดำเนินการแก้ไขในช่วงเวลานั้นบ่งบอกถึงอะไรได้หลายๆอย่าง ซึ่งล่าสุดกัมพูชารีบออกมาขอโทษอินโดนีเซีย เหตุที่พวกเขาใช้ธงกลับหัวในพิธีเปิดซีเกม 2023 ขณะที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติอินโดนีเซีย ได้ส่งหนังสือคัดค้านไปยังคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมของกัมพูชา เกี่ยวกับเหตุการณ์ในพิธีเปิด ซึ่งมีการถ่ายทอดสดไปหลายประเทศในอาเซียน เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีชาวเน็ตอินโดนีเซียจำนวนมากที่ไม่พอใจ ต่อความผิดพลาดของเจ้าภาพในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุด รักษาการเลขาธิการยืนยันว่ากัมพูชาส่งคำขอโทษมาเรียบร้อยแล้ว กัมพูชาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะเร่งทำการแก้ไขเพื่อให้แน่ใจว่าความผิดพลาดนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ขณะเดียวกัน ชาวกัมพูชาในโซเชียลหลายคน ก็ออกมาเป็นตัวแทนชาติบ้านเกิดขอโทษอินโดนีเซียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วย แต่เหมือนว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะไม่จบกันง่ายๆ เพราะล่าสุด ชาวเน็ตอินโดนีเซียได้ต่างกันพาเข้าไปถล่มในเพจต่างๆของกัมพูชา อย่างหนัก comment ต์แรกบอกว่า ฉันคิดว่าทุกประเทศในอาเซียนรู้จักกันหมดนะ โดยเฉพาะกัมพูชา คุณโง่จริงหรือที่อยู่มาหลายปีแต่ไม่รู้จักธงชาติของเพื่อนบ้านคุณเลย ทั้งๆที่ธงชาติอินโดนีเซียเรียบง่ายมาก ทำแบบนี้ไม่สุภาพมากๆนะ นี่เป็นวิธีกลยุทธ์ทางการตลาดที่งี่เง่ามากๆ และพวกคุณก็ได้แค่ขอโทษเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้โห เป็นพื้นฐานของซีเกมนะ ที่คุณจะรู้ คุณพร้อมที่จะเป็นประเทศเจ้าภาพจริงๆหรือ ธงเป็นสัญลักษณ์โปรดเรียนรู้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศโง่ๆ ตอนเด็กไม่เคยถูกสอนเรื่องธงที่มาจากชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรอ ทำไมธงชาติอินโดนีเซียถึงทำกลับหัวในพิธีเปิดได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กัมพูชาน่าอายจริงๆ พลิกธงอินโดนีเซีย เราเป็นคนอินโดนีเซียไม่ยอมรับกับสิ่งนี้หรอกนะ เราโกรธมาก คุณเป็นประเทศเล็กๆ และเป็นประเทศยากจนด้วย และก็ไม่มีการศึกษาอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่มองเรื่องธงก็เหมือนกับการเป็นการทำลายประเทศแล้ว คุณสมควรได้รับเป็นเจ้าภาพจริงๆหรือ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่คืออินโดนีเซียนะไม่ใช่โปแลนด์ ยอมรับความผิดพลาด ได้จริงๆหรือ ทั้งที่เป็นซีเกม นี่แค่ผิดพลาดหรอ คุณมันโง่มาก ไม่ต้องใช้คำพูด เพราะมีหลักฐานอยู่ตามตา ขอโทษก็ไม่หายหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณคิดว่าชาวอินโดนีเซียจะยอมรับคำขอโทษแบบนี้หรอ ทั้งๆที่คุณทำธงของเรากลับหัวเนี่ยนะ ทั้งๆที่ควรจะเป็นสีแดงด้านบนและสีขาวด้านล่าง หากไม่มีคำขอโทษที่ดีกว่านี้แสดงว่าคุณทำโดยจงใจ ซึ่งชาวอินโดนีเซียก็ไม่ชอบมากนัก และพวกคุณจะถูกโจมตีกลับอย่างแน่นอน คุณจะรู้สึกอย่างไรบ้าง หากมีคนทำกับธงชาติของคุณแบบนี้ นี่มันงานระดับนานาชาติเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กัมพูชาเขาไม่เคยสอนเกี่ยวกับเรื่องประเทศในอาเซียนหรือการศึกษาที่นั่นคงจะแย่ขนาดนั้นเลยอะเนาะ จนไม่รู้จักประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่ขนาดเป็นการแข่งขันแบบธรรมดานะเนี่ย ไม่มีอะไรพิเศษเลย ดูเหมือนว่ากัมพูชาจะไม่พร้อม ที่จะจัดการแข่งขันซีเกม กัมพูชาน่าเกลียดมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซีเกมกัมพูชาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ด้วยการคว่ำธงอินโดนีเซีย ซึ่งกัมพูชาก็อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และควรจะรู้จักธงชาติอินโดนีเซียด้วยนะ ทางผู้จัดขออภัยมา แต่เราเป็นชาวอินโดนีเซียคงไม่สามารถยอมรับคำขอโทษได้ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ